อันอันน่ะเพิ่นถอดสายน่ะเราบ่มื้อนี้
ถอดถอด
เป็นได้ความรู้สึกว่าฟังแหน่
โอ้โหเจ็บขนาด
เจ็บกว่าผ่าตัดอีก
เฮ้ยความรู้สึกนะว่าผ่า
เพิ่นแย่
ผ่าตัดนะเฮาบ่ฮู้เนาะเฮาบ่ฮู้มืออะเด้เอื้อย
อืม เขาสิว่าอะไรเพิ่นแย่ไว้ตั้งแต่เพิ่นผ่าพุ่นเนาะ
โดยตั้งแต่เฮาสลบพุ่นเด้
มันลึกเด้เนาะ ได้บ่คืบหนึ่งได้บ่คืบหนึ่งความยาว
โอ้ยาวกว่าหันเอื้อย
ยาวกว่าคืบหนึ่ง
พี่ได้สายมันฮอดพี่
ป๊อ
ความรู้เพิ่นคุณหมอว่าเจ็บจักหน่อยเด้อเพิ่นว่าความรู้สึกก็อ่ะเจ็บจักหน่อยก็สิคือพยาบาลเจาะเลือดเพราะว่าพยาบาลเจาะเลือดว่าเจ็บจักหน่อยเด้อ
อืมป๊อ อืม
อ่าน้องก็คิดว่าประมาณนี้บาดแล้วหมอดึงพี่หะตั้งแต่เอิกพี่ไปนี่ตั้งแต่อัน
รุดๆเลยเนาะ อื ม
เอียงเกาะลิ้นปี่เฮาพี่
อืม
รู้สึกว่ามันหะดึงแบบ
คือจัง
โอ้ยดึงตับดึงใส่ดึงไอดึงพุงไปเลยอะความรู้สึกของน้องอะนะ
เอ็นขาดนี่บ่ อื มเสียวแทนเนาะพี่น้อง
แบบ จะจะเยื่องเสีย
อื ม
อ้าคือเจ็บแท้
เขาเจ้าแย่ออกทางข้างบ่
โดยยังอยู่นี่เลย
เอ้า
แล้วเจ้าก็สิแง่ขึ้นมาพี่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 แง่ขึ้นมาพี่
ป๊อดพี่น้องพี่แย่ตั้งแต่มุ
นี่
ตั้งแต่ท้องเขาเอิ้นว่าเขามุมเนาะ
แม่นแม่น
ข้างข้างมดลูกเฮาพี่ขึ้นไปป๊อไตได้อยู่เบื้องนั้นน่ะมันไขหลังได้เพิ่น
แม่น แม่นเพิ่นสิแง่ขึ้นมาพี่แหละประมาณพี่
อืมสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะหรือต่างประเทศพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับซ่องสาวกึมใจสว่างคือเก่ามื้อนี้สาวกึมกำลังสิย่างไปเยี่ยมสาวพิมพ์กับสไลด์เนาะพี่น้องอากาศก็ครึมๆพี่น้องเอ้ยคือฝนสิตกพากันมาแต่อันกินแกงหน่อไม้เบิ่งให้บรรยากาศผู้ทางฟ้าครึมๆเนาะพี่น้องเนาะพากันมาจะกินแกงหน่อไม้เฮือนนะสาวสาวไลเนาะสบายดีสาวไล
สบายดี
ไปย่างเฮามื้อนี้สิไปหาน้องพิมพ์เนาะกิจวัตรประจำวันของเฮาบ่มีหยังมื้อนี้สาวกึมกับสาวพิมพ์กะตามภาษาผู้หญิงพี่น้องสาวกึมนี่แหละส่วนหลายเพิ่นก็จังสิเป็นไข้เป็นหนาว
เสียบหัว
ปวดกระต้นกระโตคือจิขี้ขาดเป็นเพียเป็นเปียเป็นลอยละบัดนั่งหลายเนี่ยนอนหลายก็ได้เป็นแบบว่าร่างกายแบบจังได้บุพี่น้องเอ้ยย่างไปเนี่ยตะเวนกายแต่มันพระอาทิตย์บังเมฆใครแต่มันบ่ฮ้อนเนาะสไลด์เนาะ
แม่น โอ้ ฝนสิตกเนาะ
ไปเครียดเครียดเพลียเพลียเมื่อยๆคือจะเป็นไข้เออแม่นแม่น
เออบรรยากาศคือกันกับอั่นยามเกี่ยวข้าว มันสิเบิด
อย่าคืออยาก
เบิดไอ้เบิดฝนเนาะ
อย่าคืออยากเบิดฝนเนาะแม่นเขาว่าแม่นได้ขอสไลด์เมืองผู้พี่น้อง
ห่อข้าวแล้วเนาะ
แล้วก็ย่างไปตามภาษาน่ะส้มขนาดสดขนาดพี่น้องคนสิเบิดเลยครับบ่ได้สภาพเพลียเมื่อย นับถอยหลังก็จะได้กลับบ้านแล้วหรือยังเรา โทรหาน้องพิมพ์เช้านี่เช้าไล่ว่าเพิ่น ถอดซ้ายอันทั้งข้างออกซ้ายหนึ่งเพนว่าเจ็บเจ็บ คือจังใส่สิรุดออกมาเพิ่นน่ะ คือจังใส่สิรุดสิขาเด้ เดี๋ยวสิพาไปถามเพิ่นว่าเพิ่นเป็นยังไงเนาะหลังจากที่เพิ่น ถอดซ้ายทั้งข้างมาแล้วซ้ายหนึ่งเนาะ สิไปถามความรู้สึกน้องพิมพ์พี่น้องเอ้ยว่า น้องพิมพ์เป็นแนวใด เพิ่นรู้สึกแนวใดเนาะ หมอหาก็ถอดซ้ายเดียวก่อน เมื่อนั้นเพิ่นว่าสิถอดพร้อมกันบ่แม่นบ่ ถอดทีละซ้าย
ถอดออกทีละสาม
ถอดทีละซ้ายเพราะว่าให้มันสิ้น มันใหญ่เนาะ ต้องออกกำลังกายดูๆคืออิสระอย่างไปปีนเขาคือเราเนี่ยบ่ แต่สิแข็งแรงสิบ่เมื่อยง่ายเนาะเพื่ออิสระ พี่สละเฮานี่ป้าโต แข็งแรงบึกบึนได้พี่สละเรา พี่น้องไอ้ผมฝนตกเลยครึมๆทางเทิงฟ้า อย่างฮอดหมอคือเก่าบัง เวลาเดิมเดี๋ยวจะขึ้นไปหาน้องพิมพ์กันเลยจ้าทุกคนไป อย่างเขาพูดจังสิพาไป เห็นหน้าน้องพิมพ์ไปทำเขาซื้อน้องพิมพ์ว่า เอาสายออกจากคลองแล้วเป็นแนวใด
ด้านหน้าไป
กดเพิ่นอ่านพี่น้อง
ด้านหลัง วันละหนึ่งครั้ง
สบายดีน้องพิมพ์
สบายดี
อ่านยังอยู่อันนี้ว่าฟังแน่
อ่านอันนี้การปฏิบัติตัวบัดกลับบ้าน
อืมใกล้แล้วใกล้แล้วเนาะ
<laughs> นี่เพิ่น เพิ่นเอามาให้
อ
เวลากลับืบ้านก็ให้
ม
ปฏิบัติตามที่เพิ่นบอกเนาะ
อืมดูแลเจ้าของนำเนาะ
เออ
ป้าขอบคุณเนาะ เอฟ ซี แม่ฮัก
อัน
ซื้อมาให้
ลืมชื่อเพิ่น
อืม
ขอบคุณแม่อันที่มานำ
น้องโม
น้องโมเด้อเนาะแม่บอกชื่ออยู่
อื
น้องพิมพ์ก็ลืมชื่อแม่เพิ่นซ้ำซื้อสูตรมาให้สองสูตร
ม เข้ากับสีผิว โดย โดย
อืมก็ขอบคุณแม่เพิ่นหลายๆเนาะเพิ่นมาเยี่ยม
โดย โดย
มากับน้องโมน้องโมเป็นไข้ก็บ่ได้เข้ามาเพิ่นก็อยู่นอก
อ๋อโดยเพิ่นมาหาหมอบ่
โดย
อืม
อืม
สองสุดงามอลิจะได้สักกลับบ้านแล้ว
งาม โดย
เป็นคนใหม่แหละอันอานันดาแหละ
แล้วมันก็ตัวน้อย
น้องอานันดาแหละเออมันก็มีแนวผูกมีแนวผูกอยู่มีเสื้อผูกอยู่เด้
อืม
มีเสื้อผูกกระโปรงค่ะเด้
งามกว่า จะได้ใส่ชุดงามกลับบ้านแล้วเศร้าปุ้งปุ้งปิงปิงแหละเด
พอดีหนุ่ม เนาะ เออ้
อพี่น้องเอ้ย
เขาจะตกใจแล้วบ่นี่
โอ้ยอยู่อัน
เขาจะว่าตายแล้วเกิดใหม่
อยู่บ้านนั่นป้าเพิ่นเนาะอยู่จะมาเบิดบ้าน
อื
ก็เจ้าบ่ได้เอิ้นชื่อได้เอิ้นแต่ปุ้งปุ้ง
ม อ
เพิ่นโทรมาถามข่าวตอนผ่าตัดใหม่ๆนั่นก็ถอดสายถอดหยังแล้วเว้าได้แล้วเนาะเป็นจังได๋ปุ้งเพิ่นว่าอ้าวเฮาบ่ได้ชื่อปุ้งเลยเด้อว่าเฮาเฮาเป็นคนใหม่แล
ื ม อืม อืม อื้
วว่าสาวปุ้งแล้วซั่นดอกโอ้เพิ่นว่าสาวปุ้งแล้วว่าซั่น
ม อืม เพิ่นให้มา
ดีใจเฮาก็ได้
เพิ่นให้มาอ่านการปฏิบัติโตกลับบ้านไปแล้วเนาะกะสกึมก็ได้ยินอยู่พี่น้องเมื่อกี้นี่
โดย
เพิ่นว่าเพื่อแพ้สิหายกับเดือนกว่าเนาะสองเดือน
โดยสองเดือนคือแผลเฮามันผ่าตัดใหญ่แล้วก็หลายเทื่อเพิ่นว่า
แม่น
มันสิดีช้ากว่าคนอื่น
ผ่าตัดสามเทื่อพุอย่างหนึ่งก็ยกมดลูกเลยเนาะยกมดลูกทิ่มเลยก็ดีบัดนี้มันบ่ได้ป่งอีกบัด
อันมีคนแนะนำมาอยู่ได้เพราะว่า อันโยกมดลูกตัดอัน อิหยังก็ตัดรังไข่เนาะ
รังไข่บ่ อืม
มันสิบกเพิ่นว่ามันสิโกน
อืม
เออแม่นคือเพิ่นว่าเนาะ
มันเป็นจั่งใด
มันสิโกนหม้องนี้เด้เอื้อยหม้อง
มดลูกเฮาฮะอื
โดย
ม
อ่า น้องเบิ่งอะมันคือเป็นวำคือแบบ
หลังจากท้องเฮายุบแม่นบ่
ตกโศก
แต่กี้ตอนตอนตอนท้องเฮายังบ่ได้ยุบเนี่ยแปลว่ามันก็บ่ได้เป็นอันนี้เนาะ
โดย แม่น
อืม
บัดนี้รู้เบิดแล้วแบบเออหม้องหม้องนั้นมันเป็นแบบใดจั่งซี้นะ
อืม อืมเพิ่นเอาขาขึ้นแต่ท้องเพิ่นแวบแฮงเลยพี่น้องกินข้าวแล้วบ่นี่มึงเด้อ
โดย กินแล้ว
เบิ่งเห็นแต่ท้องป๊อแวบแฮงเลยพี่น้องบ่ได้เห็นแปลแลบแซบอยู่ กินข้าวแล้ว
<laughs> นอนแห่งแต่
เป็นจั่งใดเซาแล้วบ่วินหัวมื้อนี้
ไคแน่
เฮา
พยาบาลเพิ่นจนบ่ให้ลงจาก เตียง
แบบเฮากินนั่นหมากไหม้หลายโพดเนาะ
มันก็หลายอย่างนั่นแหละ
เป็นหยังสะพิมพ์
แบบ ถ้านี่ถ้าให้น้ำเกลือเป็นมันก็สิเริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มไข้แน่แล้วเพิ่นว่า
อัน อันน่ะเพิ่นถอดสายน่ะแล้วบ่มื้อนี้
ถอดถอด
เป็นจั่งใดความรู้สึกว่าฟังแหน่
โอ้โฮ เจ็บขนาด
เจ็บกว่าผ่าตัดอีก
เฮ้ย ความรู้สึกน่ะว่าผ่า
เพิ่นแย่
ผ่าตัดนะเฮาบ่รู้เนาะเฮาบ่รู้มือหั้นเด้เอื้อย
อืม เขาสิเว้าแล้วเพิ่นแย่ไว้ตั้งแต่เพิ่นผ่าพู้นเนาะมันลึกเด้เนาะ
โดยแต่แต่เฮาสลบพู้นเด้
ได้บ่คืบหนึ่งได้บ่คืบหนึ่งความยาว
โอ้ยาวกว่าหั้นเอื้อย
ยาวกว่าคืบหนึ่ง
พี่ใดสายมันฮอดพี่
ป๊อ
ความรู้เพิ่น คุณหมอว่าเจ็บจักหน่อยเด้อเพิ่นว่า ความรู้สึกก็อ้าเจ็บจักหน่อยก็สิคือพยาบาลเจาะเลือดเพราะว่าพยาบาลเจาะเลือดว่าเจ็บจักหน่อยเด้อ
อืมป๊อ อืม
อ่าน้องก็คิดว่าประมาณนี้ บาดแล้วหมอดึงพี่ หะตั้งแต่เอิกพี่ไปนี่ตั้งแต่อัน
รุดๆไอ้เนาะ อื ม
อิหยังเกาะลิ้นปี่เฮาพี่
อืม
รู้สึกว่ามันหะดึงแบบ
คือจั่ง
โอ้ยดึงตับดึงไส้ดึงไอดึงพุงไปเลยอะความรู้สึกของน้องอะนะ
เอ็นขาดนี่บ่ อื มเสียวแทนเนาะพี่น้อง
แบบ จะจะเยื่องเสีย
อื ม
อ้าคือเจ็บแท้
เขาเจ้าแย่ออกทางข้างบ่
โดยยังอยู่นี่เด้แล้วเจ้าก็สิแง่ขึ้นมาพี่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 แง่ขึ้นมาพี่
เอ้า ป๊อพี่น้องพี่แย่ตั้งแต่มุ
นี่
ตั้งแต่ท้องเขาเอิ้นว่าเขามุมเนาะ
แม่นแม่น
ข้างข้างมดลูกเฮาพี่ขึ้นไปป๊อไตได้อยู่เบื้องนั้นน่ะไข่หลังได้เพิ่น
แม่น แม่นเพิ่นสิแง่ขึ้นมาพี่แหละประมาณพี่
อื มป๊อพี่น้อง
ยังคิดขี้งออันดึงซ้ายตัวนี้ออกอีกสองซ้ายได้บาทนี่
แม่น
ข้างนี้สิดึงออกมือเดียวกันอีกโอ้ยคิดกะ
บ่ค่ะว่า
แฮงขี้งอ
สายทรงสายทรงสิบ่บ่เจ็บปานใด ยังสายน้ำนองบ่
นี่นี่นี่ซ้ายนี่นี่ นี่อันเดียวกัน
อื ม
อันเดียวกันกับดึงมื้อเช้านี่
อืม โอ้ยเสียวแทนพี่น้องเอ้ย
โอ้ย แล้วความรู้สึกของน้องอื้อหือ
ตายตาย
อันที่เจ็บแผลผ่าตัดนะยังยังยังบ่ท้อตัวนี้
อื
แบบมันหะมันดึงแบบ
ม เอาแบบมันเริ่มแบบคอมันสองทิศเนาะสองทิศสามทิศมันเริ่มแบบว่าซีนเฮามัน
อืม
ว่ามันจอดกันบ่จัก
มันมันเกาะตัวนั้นแหละ
มันเกาะเลยเนาะเอ้
เนื้อหนังเรา
ยพี่น้องเอ้ย คันสิว่าแล้วมันซีนป่งมันป่งกับอัน
ซาวกว่ามื้อหมอเพิ่นว่า
คันสิเว้านะพี่น้องซีนมันป่งกับอันนี้นี่นี่มันมันมันยึดกับอันนี้เนาะมันยึดกับสายสโลมเนี่ยแบบมันมันมันเริ่มเริ่มฮุบนี่
อืม แม่นมันเนื้อ
พอเขาดึงมาตุลุดออกยาย
เนื้อเนื้อหนังเนาะแบบข้างในเราก็มันสิไปเกาะกับอันสายแล้วหั้นเดะ
อื มอืมอืม
บัดดึงแล้วมันหะอ้าย
ป้า
ความรู้สึกข้างใน แบบอื้อหือ
อืม
ยังยังเสียวอยู่เดะเดี๋ยวนี้
อื ม
ยังบ่ได้เซาใด เวลาหายใจลึกๆก็มันปี๊ด
เจ้ายังเก่งแต่ข่อยเนี่ยยันบ่ได้ข่อยเพราะข่อยเป็นโรควิตกกังวลให้สิตายข่อยคิดหลาย
อืม
สิคิดไปแล้วบัดนี้ว่าใส่พุงกูออกมาแล้วบ่ข่อยว่าแบบ
เอาน้องยังคิดเลยเชียวทางในเป็นจั่งใดน้อหนอ
อืม ย่างมาซื่อก็ยังเมื่อยบ่คนเฮาผู้หญิงน่ะประจำเดือนสิมาแล้วก็เมื่อยเพลียเป็นโรคผู้หญิงเนาะพี่น้องเนาะ
อืม แล้วก็เมื่อวานตอนแลงเพิ่นก็มาตัดไหมกัน
เจ็บบ่
บ่ปานใด
เจ็บอันตัดไหมน่ะระวังหน้าเอิกนี่บ่
ตัดเบิดเลย
อืมตัดตั้งแต่พี่เนาะตั้งแต่หน้าเอิกจนฮอดผู้
ตัดออกเบิดเลย
ท้องน้อย
สุดเบิด
เอาออกทีละอันทีละอันทีละอันโอ้ดีใจดีเนาะ
หมอเพิ่นก็มาเฮ็ดเองเพิ่น
อืม
อาจารย์
อาจารย์หมอบ่
โอ้แผลดีแผลดีเพิ่นว่า
อืม
ดีแล้ว
สาธุเนาะบุญค้ำบุญสู้เด้อเอฟ
จังว่าอัน
ซี ผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกคนที่ว่าให้ชีวิตใหม่น้องพิมพ์ก็ได้ซ้ำตายและเกิดใหม่เนาะ
โดย แม่นแม่น
สุดๆพี่น้องเอ้ย
สุดๆเลย
ขอให้บุญค้ำบุญสู้ อันผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคน เอฟ ซี เบิดสุคนเฮ็ด ซอยเหลือน้องพิมพ์มาครั้งนี้บุญกุศลครั้งนี้กลับไปหาพวกท่านเบิดสุขุสุคนเนาะน้องพิมพ์เนาะ
โดย
สาวกึ่มก็ดีใจได้ซอยเหลือน้องพิมพ์ จนแบบว่าใกล้สิถึงฝั่งฝันแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้กลับบ้านแล้ว ผ่าพันอุปสรรคมานำกันตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ บ่คิดบ่ฝันว่าตัวเองสิมาฮอดจุดนี้คือกันพี่น้องเอ้ย
โดย เดือนกว่าแล้วเนาะสิฮอดสองเดือนนะ
อืม
เอาลงเฮือนมาวันที่สิบห้า
อืม
มื้อนี้ก็วันที่เท่าใดวันที่สามบ่
แม่น
อืม อีกบ่โดนนะสงสัยสิฮอดขวบพู้นละ
อืมข่อยคิดฮอด
สิได้กลับ
ข่อยคิดฮอดลูกชายข่อยข่อยก็ยังอดเอาโทรโทรมาก็ไปเพิ่นก็บ่อยากเว้านำดอกเพิ่นใหญ่แหละสิบสี่ปีเลยเริ่มเป็นแตกบ่าวแม่น
โดย เป็นบ่าวแล้วเนาะ
หากแต่ว่ายังนอนนำพ่ออยู่แต่ว่าก็คิดฮ้อดเพิ่นก็โทรมาหลิ้นนำเพิ่น
อืม โอ
บัดนี้เมื่อวานนี่เจ้าฟังข่อยนะข่อยเซาไลมามาเยี่ยมเจ้าเนาะข่อยบ่ได้มาข่อย
โดย
ข่อยเมื่อยเจ้าฟัง ข่อยไปกินอัน กินมีแล้วพากันไปนวดแล้วบ่ นอนมันบ่ย่อยบาดนี้กลับเมื่อแล้ว
อืม
ไปกินกาแฟซะอีกบาดนี้กระเพาะขึ้นปวดขี้ปวดฮากคัน
โอ้ ไปดำใส่กันเลย
คันข้าวยางตายแตกออกเท่าไรวะ บ่ไหวแล้วข่อยสิเมื่อก่อนเจ้าเด้อไปอาบน้ำก่อนเมื่อฮอดเฮือนแล้วก็ว่าคันเจ้าของบ่เซาสิเซาไลไปโรงหมอว่ะ
โดย
ขี่แท็กซี่ไปแล้วคนแบบ ข้าว่าประจำเดือนสิมามันเกี่ยวกับฮอร์โมนได้สไลสะพิมพ์เหือแตกเหือแตนเอาฮ้อนวุดวัดวุดวัดนะ
อืม
จนข่อยกินยาดีกระเพาะซะแล้วก็ไข้แน่พี่น้องเอ้ยไข้แน่บาดนี้ ความแบบเป็นโรคซึมเศร้าในบ่หรือว่าเวลาประจำเดือนสิมาเซากึมอ่านๆในคลิปเห็นว่าผู้หญิงเฮาเนาะบางคนมันจะเป็นรวมแบบ
แม่นแม่น
โรคพี เอ็ม เอส เนาะแบบนี้นะแล้วก็เฮ็ดให้แบบว่า
แบบหลายคนแต่ละคนมันก็บ่คือกัน
ซึมเศร้า เราค่อยก็ให้เด้ ก็สิให้ฮู้หยังยัง น้องสาวผ่าตัดคือคือเจ้านี่แหละ
อืม นำหั้นเด้
อีอีเลอร์มันอันน้องสาวสาวกึมมันเป็นประมาณสาม สองสามชั่วโมงนี่แหละ
อืม อ๋อ
หาแต่เก่าเราก็บ่เคยเป็นเลยแบบลายบ้าแบบว่าลายหมากไม้เจ้าก็เป็นแม่นบ่
อืม เป็น
แต่ว่าแปลกรอบนี้ชาวพิมพ์บ่ได้เป็นเนาะพี่น้องมีแต่
แม่น
ชาวกึมเขาไปเยี่ยมหลังจากห้องออกจากห้อง ไอ ซี ยู นี่แล้วหูเมื่อหมดเนาะมื้อนั้นเนาะ
บ่มีไข้เดะ
อืม
ถ้าบ่มีไข้นี่บ่เป็นหยัง
อืม
ถ้ามีไข้แล้วจะเป็น
อืม
แต่ว่าเราไข้แล้วเรา เขาเอิ้นลายลายบ่าลายหยังจั่งซี้เด้
ลายอะ อื ม
ไข้ขึ้นนั่นสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดขึ้นแบบ
อืม
ขึ้นแบบแรงอีหลี
บางทีนี่พยาบาลมาแทกความดันต่างทรงปกติเนาะ
โดย
ความดันกับไข้สิบ่มีแหละ โอ้พี่น้องเอ้ยเห็นคนเจ็บคนเป็นก็เมื่อยได้เป็นผู้หญิงก็ลำบากข่อยนี่
อืม
ประจำเดือนสิมาแล้วก็จักไปยังปวดขี้ปวดฮากเป็นวินเป็นเมา โทรมาหาน้องว่าน้องว่าอันน้องน้องแบบตั้งทรงรถใส่เลือดก็ให้น้ำน้องเจ้าของแท้กับ
อืม
ก็บ่เป็นหยังดอกอยู่นำหมอค่ะแต่มันคิดไปหั้นนะมันสิซึมเศร้าไปเองผู้หญิงเฮานะ
แล้วเราเคยอยู่นำหั้นเดะ
อืม
เคยอยู่นำตลอดกับ
เพื่อนน้องกันก็คิดฮอดกันเป็นธรรมดา
แม่น
แต่คิดสไลด์ว่าเอ้าซะน้องสิ โศกบ่เห็นน้องเข้าห้องผ่าตัดไว้น้องก็ค่อยได้พุ่นนะ <laughs> ปกติข่อยก็สิอยู่เผาเราจนเราออกมาเลยคันคันอยู่นำกันน่ะนี่ก็ขี้งอไปขี้งอมาว่าตัวเองว่ากับแบบว่าโอ้มันบ่ได้แม่น
แม่นแม่น
บ่ได้ร้ายแรงคือสินำพึ่งแพทย์มือหมอก็สิดีอยู่ว่ะสินะก็โทรไปโลดว่าจังได๋ อัน อันนั้นหมู่เพิ่นโทรไปเล่นนำเพิ่นว่า ไปฮอดปึ๊บหลังจากตรวจแล้วนะซีสต์น่ะมันแตก แตกแล้วหมอเขาเอาได้หมอเขาหมอคนไทยอยู่มุกค่ะเพิ่นเอา เพิ่นรักษาทันแล้วก็บ่เป็นหยังหั้นนะซั่นก็อันตรายแล้วก็ อัน เจ้ายังโชคดีได้ แบบว่าอยู่อยู่มุกดาหารเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ให้วางเงินก่อนจำเงินก่อน ค่ารักษาน่ะแสนสอง จำเงินน่ะหกหมื่นว่ะ ต้องต้องมาจำโรงพยาบาลน่ะนะเพราะว่า อัน คนอันบางคนเพิ่นก็บ่ใช้หนี้แล้วก็เป็นภาระของโรงพยาบาลเพิ่นว่าโอ้เขาว่า
แม่น ก็สิคืออาจารย์เพิ่นเว้าอยู่นี่นั่นแหละเอื้อย
อืม
แต่เราแบบคือมาเราปุ๊บเราก็บอกเลยว่าเราบ่มีเงินหั้นเดะ
แม่นแต่ว่าเพิ่นก็รักษา
แม่นแต่เพิ่นก็บอกว่าเอ้าคันอันนี้ก็บ่ต้องเอาเรื่องเงินมาเกี่ยวแบบรักษาตัวไปโลด
อืม แต่คือน้องเขาแบบต้องมาจำเงินแล้วก็ขนาดว่าเราเคยมีประวัติผ่าตั้ง สามสี่ เทื่อได้อยู่หั่นน่ะ บ่เคยแบบว่านี้บ่เคยแบบจ่ายทุกบาทแล้วก็ยังต้องได้
อ๋อ
ได้วางเงินเลยว่าซั่น หกหมื่น ว่ะ ก็เลยป้ากระดกกระเดียเนาะว่าตัวเองก็บ่ได้อยู่หั่นก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นแนวใด อืมคือว่าแล้วตอนนั้น เซากึมเข้าโรงพยาบาลปีกายนี่ก็บ่ได้บ่ได้จำแล้วเฮาแบบมีประกันน่ะนะเพิ่นก็บ่ได้จำเงินดอก อืมพี่น้องเอ้ย ว่าทำคนเจ็บคนป่วยแหละเมื่อยเนาะ
แม่น
แล้วได้ก็อยากขอบคุณทาง เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกคน เมื่อกี้นี่ก็เห็นพยาบาลเขามาแนะนำน้องพิมพ์เรื่องกลับบ้านดูแลรักษาเจ้า บ่เข้าใจยังใครแอดไลน์มาเพิ่นสิแนะนำเนาะ
โดย
เพิ่นบอกว่า
แล้วก็คันเป็นหยังเพิ่นว่า แบบคันเลือดออกในช่องคลอดหรือว่าเป็นนั่นเป็นนี่ ก็
อืม
ให้ โทรมาสอบถามได้
อืม
เพื่อเพิ่นสิให้คำแนะนำนั่นเด้ว่า
แม่น
ว่าเป็นหยังเป็นหยังจั่งซี้หั้น
เพราะว่าบางเทื่อแผลทางในทางนอกมันเซาเพิ่นเนาะแต่เพิ่นทางในมันยังบ่หายดีเพิ่นว่า
โดย แม่นแม่น
หลีกเลี่ยงการยกของหนักการเฮ็ดกิจกรรมหยังหนักๆเพิ่นว่า กินของที่มีประโยชน์บำรุงร่างกายเพื่อว่าให้โปรตีน ในร่างกายมันสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาใหม่เนาะเพราะว่าแผลทางในมันยังบ่ดีคักเลยพี่น้อง
โดย แม่น
แผลทางนอกนี่ดีอยู่เพิ่นว่าทางในมันยังบ่ดีปานใดมันอาจสิยังแบบ บ่คักบ่แน่นะต้องระดับสามเดือนพู้นแหละเจ้ากึม
ยัง ยังว่า น้องเห็นที่เพิ่นคอมเมนต์กันหลายๆเนาะ แบบผ่าตัดใหญ่คือของน้องนี่เป็นปีพู้นเพิ่นว่า
แม่นแม่นเป็นปี
ผู้ผู้ที่เพิ่นเคยผ่าตัดใหญ่หั้นเด้
แม่น
แบบ ซำสองสามเดือนนี่ยังโอ้ยยังย่างบ่แข็งแรงอยู่เลย
เครื่องอยู่แล้วอืม อืม
ยังแบบโอ้ยจักสิว่าจั่งใด
อืม
ย่างกันลมพัดก็ปลิว
อืม
แบบแรงเรามันยังบ่ทันเต็มที่หั้นนะ
ก็อีกอย่างหนึ่งได้ยินพยาบาลเพิ่นบอกน้องพิมพ์ว่าต้องต้องกินพวกโปรตีนหลายๆเนาะสำคัญนะคือโปรตีนพี่น้อย
โดย คือ
แบบ
กิน
กินนมเพิ่นว่านมหยังก่อนนมเอสชัวนี่ดีที่สุด
นมบำรุง แม่น
เพราะว่าถ้าเกิดวัน
ต้องบำรุง
น้องพิมพ์กลับไปนี่สิไปสัตว์แต่ผลไม้มากล้วยคาตะกี้ก็บ่ได้อีกมันสิเกินเนาะ
จักหน่อย
มันบ่มีประโยชน์ปานใด
อัน แบบนั้นแบบเกลือแร่ขึ้นอิหยังขึ้นหรือว่าอิหยังบ่รู้อีก
เกลือแร่ขึ้นอีก อืม ลำบาก คือว่า
เมื่อยได้จักหน่อยเนาะมันหูบอีก
ข้อยบอกว่า กินนี่กินได้ กินแบบพอเหมาะค่ะว่ามื้อละเนาะมากล้วยมากล้วยอ่ะมากล้วยน้ำว้านี่ก็ลูกหนึงซะเนาะว่าสินะเออมื้อหนึงสินะ
แม่น
อันนี้ที่เขากินแบบเต็มใจมากคือข่อยนี่
บ่นั้นน้องก็กินมื้อละหน่วยที่เอามานะ
อืม
กินยามมื้อเช้าเทื่อละหน่วย
ก็ยังอยากขึ้นเนาะเว้ย
แม่น
บ่ดอกเขาว่ามากล้วยว่าเขาว่าองุ่นมันหวานเนาะ แต่ก็งดแล้วก็
บ่แล้วมันก็เป็นนำอันนี้เราเองนำพร้อมแหละแม่น
ร่างกาย
มันก็ หลายอย่างแล้วมันก็มาผสมประกอบกัน
ต้องระวังก่อนเนาะพี่เนาะเดี๋ยวคันร่างกายแข็งแรงปกติระดับปีหนึ่งนี่คือสิเป็นคนปกติเลยแหละเพราะว่า สอบพิมพ์นี่ในแนวอื่นนี่เพิ่นก็บ่ได้มีมะเร็งเนาะเสื่อมมะเร็งก็บ่มีแล้วอันนี้ก็ถือว่าโชคดีไป
บ่บ่ โดย
มีแต่เมื่อรักษาเพิ่นน่ะมีโปรตีนพวกนมนี่แหละสำคัญนี่ ถ้าสมมุติว่าเฮากินนมนี่มื้อละ
เมื่อบ้านก็ให้บำรุงเพิ่นยัง
แม่นบำรุงด้วยนมนะคะเฮาบ่ได้กิน
ข้าวก็
วิตามินครบห้าหมู่มันก็อยู่ได้เนาะเพราะว่านมมันมีโปรตีนครบ
โดย แม่นทดแทนข้าวได้
มีวิตามินครบ
คือนมอันอิหยังก็
สารอาหารครบเอสชัว
เออแม่น
ขับไปไปได้เมื่อน่ะ
อืม
ขับไปไปได้นั่นเจ้ากินข้าวต้มซะก่อนพอเพิ่นบ่ให้เบ่งไปได้ยัน มันลำบากเฮาได้กินข้าวต้มมันถ่ายสบาย
อืม
ข้าวต้มต้มใส่ไข่ต้มใส่ก็อย่าให้นัวนะใส่น้ำเปาะน้ำปลาก็ยังดีกว่า ขนาดข้อยได้ลูกใหม่ๆข้อยก็ยังกินข้าวต้มเลย กินข้าวเหนียวเนี่ยเกือบตาย <laughs> มันจีก <laughs> ตายตายได้ขอยเท่าไรจะได้ลูกเจ้ากินข้าวเจ้าหรือข้าวเหนียว
กินข้าวเหนียวคือกัน
อื ม สู้ๆไก่เลย
ภาษาผู้เฒ่าแต่กี้เห็นเนาะ
อืม
กินข้าวจี่โพด
ข่อยเด้ให้ข่อยไปกินข้าวจีเรื่องเนี่ยสะสะข่อยไปถ่ายถ่ายนะขอขอโทษนะพี่น้องโพดโพ
เราว่าแค่แค่แค่ว่ากินข้าวเหนียวธรรมดานี่ก็ยังพอแห้งแล้ว
อืม แมน
ยังกินข้าวจี
จีเบ่งจะสิตาย
่ แม่น
แบบว่ามันเหนียวๆนะแบบมันมันมันแน่นแข็งๆโอ้ยตายเป็นคนโบราณพี่น้องเอ้ยบ่จักหยังให้กิน
แม่น
ข้าวจี้ผัดให้กินน้ำต้มแบบ ต้มน้ำหมักอะไรอย่างก็เปลือกแดงนะสสพิมพ์มันแดงๆมันไปแข็งจะกระเพาะโอ้ยเกือบตายพี่น้องเอ้ย เขามาเทียบแต่เดี๋ยวนี้บ่ได้ดอกลูกเนี่ยมันลำบาก
คุมื้อนี้เพิ่นต้มน้ำยานางแห้ง
อืม
ยานางแดง กินเพิ่นได้ไป
น่ะนางนางพิมพ์มันก็ไซส์ก็เมื่อวานนี่มื้อมื้อนี่ ว่านนี่โอ้ย
เมื่อยได้เมื่อวาน
หูเลยว่าเราเมื่อยเราสาวหายใจพี่น้อง
อันหมอพยาบาลก็บ่ให้ลงจากเตียง
วินมั้ย
แบบหัวใจมัน
เต้นแฮง
แบบ เพิ่นตรวจสองเทื่อพู้นเมื่อวานตอนแลงก็มาตรวจ
พยาบาลก็มาแนะนำอีกบางกี้นี่ก่อนสิเอาไปอันถอดอันออกเบิดทุกอย่างต้องไปเอ็กซเรย์เนาะไปส่องกล้องเบิ่ง ท่อเหี่ยวก่อนพี่น้อยท่อปัสสาวะมันมีรอยรั่วรอยหยังหลายบ่เพิ่นว่า แต่แนวใดก็เพิ่นบอกว่าคือสิได้เอาถุงเอียงมาแน่เนาะสำหรับถุงถุงปัสสาวะได้ถือมือนำเนาะ
คันบ่ดีเพิ่นว่าคันบ่ดีก็
อืม
สิได้เอาเมือนำ
อืม
คันดีเพิ่นก็สิได้ถอดให้
คำถอดจะสิมีแห้งเนาะใช้ชีวิตสำบายโอ้ยสาธุเด้อ ให้ดีให้เศร้าเนาะกลับบ้านเบิดสุคนข่อยก็ลุ้นอยู่ตอนนี้
โดย
แต่ก็ยังสิได้มาหาหมอเป็นระยะเพิ่นว่าเนาะ
โดย
มาตรวจ
เพิ่นก็นัดมาตรวจคือเก่าแล้วตรวจเป็นระยะระยะบางเทื่อก็
แม่น
อาจารย์เว้าเมื่อวานบางเทื่อก็เดือนหนึ่งประมาณสองเดือนเพิ่นว่า
สองเดือนซะหนึ่ง
สิ บ่รู้ว่าสิเดือนหนึ่งหรือสองเดือนื
อ ม
เพิ่นเว้าน่ะเดือนหนึ่งสองเดือนเพิ่นว่า
อืม โอ้ยเนาะ เอาเศร้าไวๆ
โดย
เช้านี่ก็ไปกินแกงหน่อไม้เฮือนนะสาวเจ้า ก็เลยบ่ได้มาแวะหลินน้ำคือว่าโดนโดน
โดย
โอเคเด้อสบายดีสาวพิมพ์เอ้ยอะ
โดยสบายดี
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเนาะ เอฟ ซี ทุกคนที่ให้กำลังใจตลอดมานี่แหละ
โดย